2568 ครับ ผมก็ได้ตัดต้นแสงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่รากเลยนะครับ เพราะว่าโคนก็ไม่มี เนื่องจากว่า เชื้อราเนี่ยครับ มันกินลำต้นไป ที่เป็นตรงกลาง เยอะมากเลย ส่วนที่ตัดจริงๆคือตรงนี้ครับ 1 2 3 จุดนี้นะครับ ก็คือตรงที่มันเป็นรากนะครับ คือลำต้นมันกลวงมากละ ก็เหลือแต่ขอบนะครับ ตัดแค่ขอบเอง นะฮะ ตอนนี้ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ลำต้นนี่คือขนาดนี้เลย กลมใหญ่ๆเลยครับ แต่ตัดจริงๆแค่ ส่วนนี้เอง นะครับ ครึ่งหนึ่ง แล้วเป็นครึ่งที่เป็นขอบด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงต้นกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราตัดแค่หนึ่งคือด้านนี้ นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ตัดแค่นี้เอง นะครับ ตัดประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนตรงลำต้นไม่ต้องตัดเลย เพราะว่ามันกลวงอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ กลวงโบเลย นะครับ ส่วน พอตัดมาแล้ว ตอนนี้ปัญหาคือไอ้นี่มันหนักมาก นะครับ เคลื่อนยากมากเลย ก็เดี๋ยวต้องหาวิธีกำจัดนะครับ อาจจะต้องค่อยๆหั่นทีละชิ้นเล็กๆ อาจจะหั่นครึ่งหนึ่งกรึ๊ด นะฮะ คราวนี้มาดูนะครับ โอ้โห โล่งเลย จากที่มี ต้นแสงจันทร์อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีร่มเงา เต็มเลยนะครับ คือใบเนี้ยเต็มพื้นที่เลย ตอนนี้ไม่มีละ รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สภาพ ด้านนอกนะครับตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรเบียดท่อกับ กำแพงละนะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โห โล่งแล้วนะครับ ไม่มีต้นไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค มหากาพย์ต้นแสงจันทร์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์เนาะในการตัด ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จ เรียบร้อยแล้วครับ